คุณหายไปทั้งวันเลยนะวันนี้
ก็เขา มีคนตรวจผมนะเป็นใครเนี่ยผมบอกเป็นสายลับครับ มาตรวจสายลับ
วันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
กระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋าครับไป
ทำไมมันมีกี่อันวะเนี่ย
นี่แรงครับ
โอ้โหอะไรของคุณวะเนี่ย
พกพาอาวุธมาจาก
ฮะ
ไหนดูดิมีพกอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีครับมีนี่ครับ
แล้วทำไมต้องใส่หน้าอย่างนี้ด้วย
ก็เขามาขายในลาซาด้านะ80 บาทเราก็เลยซื้อป้องกันแดด ใช่ไหมครับ
กลัวหน้าดำ
หน้าดำครับคุณหน้าดำครับ
เอาพี่ถามบ้างดิผมเหนื่อยแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่มีเลยนะ
ถามบ้างดิถามบ้างดิ
ถามว่า
บริสุทธิ์ใจนะ
จะถามว่า
ถามว่าทำไมเปลี่ยน
ครับ
ให้
รหัสไวไฟบ่อยขนาดนี้
เอาโทษทีโทษทีครับโทษทีกันครับ
คนอื่นก็เดือดร้อน
ครับผมก็รอผมทั้งวันเลยนะ
ไหนดู ไหนดูหน้าคนถาม
เดี๋ยวนะคนถาม
เขาเรียกรหัสลับต้องเปลี่ยนโดยไวแต่มันคงไม่เปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อ
มาอีกแล้ว
ทำไปทำไมคือตัวเองก็ลืม
เอ้า
เออครับผม รหัสลับตกใจหมดเลยตามหาสายลับ
ตกใจ
ไปไหนมาถามจริงๆ
อยู่นะ ไปเต่างอยครับ ไปไหว้เต่างอยมาครับขอพรว่าขอให้สายลับจงหายไป
อ๋อ อ๋อ ไปกับสายบุญมาเมื่อกี้เหรอ
อ้าวไม่ใช่ครับสายบุญโดนไปแล้วหาว่าสายลับอะไรกันนะ
อ๋อนึกว่าจะเอาอีกเบาต้นโดนไหม
เบาต้นปรับทัศนคติกันแล้วครับ
อ๋อ
สายบุญก็ปรับทัศนคติกันแล้วนะ
ก็คือผ่าน
เดี๋ยว ก็เรียกว่า ก็เรียกอะไรนะ อันนี้เรียกอะไร เขาเรียกว่า คุยกันรู้เรื่องแล้วจบด้วยดีครับ
อืม
เขาก็เป็นมิตรกันแล้วเนาะ
อืม
นั่งคุยกันแล้วครับ
007หายใจคล่อง
008
หายใจคล่องไหมเนี่ย
ใจห้องครับ
ได้รับ 007
ซื้อมาจากลาซาด้าเหรอป้องกันแดดครับ
โอเคเลยพวก
เบื่อไหมมีผู้หญิงมีอยู่ในร้านทุกวันน่ะ
น่าครับผมว่าทำไมร้านนี้คนมันเยอะจังเนาะ คืออะไร
เอาล่าสุด
เยอะมากๆนะ
เสน่ห์แรงอะ
ถามเลยครับ
หมอหนุ่มเสน่ห์แรง
ครับผม
ล่าสุดมีคนมาขอเป็นแฟนเหรอครับ
เพราะว่า Wi-Fi อยู่ตรงนี้เลยมานั่ง
นั่นแหละครับนั่นครับ
Wi-Fi อยู่ตรงนี้
กองอยู่ตรงนี้
ก็บอกให้ไปย้อม
ลองขยับ Wi-Fi ไปที่อื่นนี่จะไป
ผมทองมาก่อน
เนี่ยมีคนมา
หมด
จะตาม Wi-Fi ไป
ขอเป็นแฟนแล้วนะ ชื่ออะไรนะ
แม่น้องนุ่นนะ
เออเนี่ยเขาว่าแอบรักหมอหนุ่มมานานแล้ว
น้องนุ่นนะ ใช่
อ๋อที่จะมาเอาผู้หญิง100 คนมาลำเพราะว่าจีบหมอหนุ่มติด โอ้ เป็นธรรมดาแล้วเนี่ย แถวนี้ก็อกหักหมดแล้วสิเนี่ย
เอาไปมาไงกันนะ
<laughs>
สาวๆนะ
ถ้าจีบติดเนี่ยก็คงไม่ไปแล้วนอกจาก
ไม่ได้อกหักค่ะ เป็นพี่น้องกันค่ะไม่อกหักค่ะ
หาสาวผมทองไม่ติดแล้วจะไม่ไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไปยังไม่ไปครับ
เรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ
สรุปคือไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรไม่มีครับ
อืม
แต่สถานการณ์นี้จะเข้าธนาคารก็ตกใจเลยเมื่อกี้ลืม
ต้องถามต่อ
อ๋อ
นะ
ให้ไปซื้อหมูกระทะทำไมไม่ได้หมูกระทะมา
ลืม
โอ๊ยลืมได้ไง
เอ้า
มัวจะไปไหว้ขอพรอยู่ลืมหมูกระทะได้ไงเนี่ย
เป็นไปได้ยังไง
ตายแล้ว
ไปใหม่เลย
โอ้
ลืม
โอ้
จริงอ่ะ
จริง
โอ้
โอ้กล่าวว่าทำไมมันลงวะ
ว่าทำไมโล่งๆตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย ขอโทษครับลืมหมูกระทะ
เดี๋ยว
ร้องไห้แน่เลย
อยู่ตรงนี้เปล่า
ไม่มีลืมจริง
นี่
ลืมจริง
ตัวนี้คืออะไรทำไมเขาเยอะแยะ
เป็นไปได้นะเนี่ยไปซื้อหมูกระทะแต่ลืมหมูกระทะได้ไง
เดี๋ยวไปใหม่ตอน4 โมง 4 โมงครึ่ง เพราะร้านมันยังไม่เปิดผมก็นั่งรออยู่นั่นแหละ
อ๋อนั่งรอ
เขาเปิด4 โมง
ใช่
4 โมงหน่อย
อืม
เหมือนที่บ้านเปิด 4 โมง
อ๋อ
ๆใช่ผมก็เลย
บ่าย4 โมง
สี่โมงเย็น
ต้องกลับมา
ใช่4 โมงเย็น
ว่ากันใหม่นะเดี๋ยวจะไปต่อแค่นิดเดียวครับไม่
อืม
โอเคโอเค
เป็นไร วันนี้เท่ากับว่าขับรถเท่าไหร่นะ80 โล
อืมฮึ
เอ้เฮ้
บ้านไปรอไปยันไหนมา
ก็ไปกลับ40 โลใช่ไหมไปเที่ยวก็
อ๋ออ๋อโอเค
ไป 40 มา
80 โล
อ๋อโอเคโอเค
40
ไม่อะไรครับเดี๋ยวไปใหม่ครับไปใหม่โอเคครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นะ มันคืออะไรนาทียังไม่ได้ใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช่นาทียังไม่ได้
นะ อ๋อจะมีอะไรสัมภาษณ์ต่อไหม
ไม่เนี่ยจะเอาหน้าเนี่ย
ครับ